เจ้าหญิงเคทมิดเดิลตันที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งยังคงต่อสู้กับโรคนี้ต่อไปโดยใช้ดุลยพินิจอย่างเต็มที่ วันศุกร์ที่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้พระราชวังเคนซิงตันได้ออกแถลงการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ หลังจากห่างหายไปหลายเดือนนับตั้งแต่การประกาศว่าเธอเป็นมะเร็งเคทมิดเดิลตันก็กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ต่อสาธารณะในวันเสาร์ที่วันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ ในระหว่างพิธีรวมพลคนผิวสี ปัจจุบันพระชายาของเจ้าชายวิลเลียมยังคงปฏิบัติตามการรักษาด้วยเคมีบำบัดเชิงป้องกันและไม่ได้ตั้งใจที่จะกลับมาปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการในขณะนี้ นับตั้งแต่การปรากฏตัวครั้งสุดท้ายของเธอชาวอังกฤษก็มีคำถามอีกข้อหนึ่งเจ้าหญิงแห่งเวลส์จะเสด็จมาที่กาดโปโลคลับในวินเซอร์สำหรับการแข่งขันโปโลการกุศลที่จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้หรือไม่ หากเชื่อพระราชวังเคนซิงตันเคทมิดเดิลตันจะไม่เข้าร่วมงานประจำปีกับสามีของเธอ เคทมิดเดิลตันขาดการแข่งขันโปโลการกุศล ในระหว่างการแข่งขันครั้งนี้เงินทั้งหมดที่ระดมทุนได้จะนำไปบริจาคให้กับสิ่งที่สมควรได้รับซึ่งเจ้าชายและเจ้าหญิงหลงไหลองค์กรการกุศลที่ได้รับเลือกครอบคลุมพื้นที่บริการฉุกเฉินสุขภาพจิตเด็กปฐมวัยการอนุรักษ์และกองทัพ รถพยาบาลทางอากาศเวลกู้ภัยบนภูเขาอังกฤษและเวลตะโกนสหราชอาณาจักรสูญเสียเด็กสังคมแอฟริกันหลวงเพลส สอง บี การดำเนินการสำหรับเด็กสมาคมโรคเซลล์ประสาทสั่งการการชุมนุมแบล็กทอนกองทุน เอช เอ็ม เอส Audacious และ Royal Marsden อยู่ในรายชื่อ เคทมิดเดิลตันวันที่ดีและวันที่แย่ ในแต่ละปีการแข่งขันโปโลจะระดมเงินได้หนึ่งล้านปอนด์สำหรับการกุศลที่สมควรได้รับ และนั่นคือสาเหตุที่เจ้าชายแห่งเวลเข้าร่วมโฆษกพระราชวังเคนซิงตันกล่าว จนถึงปัจจุบันเจ้าชายเล่นโปโลได้ระดมทุนอย่างไม่น่าเชื่อถึง สิบสาม ล้านปอนด์สำหรับองค์กรการกุศลที่เจ้าชายและเจ้าหญิงให้การสนับสนุนเขาหวังว่าจะชนะ เขาเสริม ระหว่างรอการกลับมาอย่างเป็นทางการเคทมิดเดิลตันยังคงพักผ่อนต่อไปอย่างที่ใครก็ตามที่ได้รับเคมีบำบัดจะรู้ดีว่ามีทั้งวันที่ดีและวันที่แย่ การรักษาของฉันดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและจะคงอยู่ต่อไปอีก สองถึงสาม เดือน ฉันหวังว่าจะเข้าร่วมในงานสาธารณะในช่วงฤดูร้อนแต่ฉันรู้ว่าฉันยังไม่ออกจากป่า ฉันกำลังเรียนรู้ที่จะอดทนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับความไม่แน่นอนเธอกล่าวในข้อความส่วนตัวที่เขียนในเดือนนี้